ทุกอย่าง ไปแบบไม่เอาทั้ง เอาทั้งไม่
Lùi từ cái lùi cái không lùi, đi theo cách không lấy, cả lấy không lấy,
เอา พร้อม ตื่นพร้อมโพ่ง พร้อมทุกสิ่งทุก
đồng thời cùng tỉnh thức, đồng thời cùng mọi thứ cùng
อย่างไปด้วยกัน เดี๋ยวมันจะได้ดับล้างกัน ไป
rồi nó sẽ dập tắt lửa đi.
ถอยถอยจากกายถอยจากจิต
Lùi từ thân, lùi từ tâm, lùi từ mọi thứ, lùi từ cái lùi cái không lùi,
ถอยจากสรรพ สิ่งถอยจากตัวถอยตัวไม่ ถอย กันแบบไม่เอาทั้งเอา ทั้งไม่เอา
và theo cách không lấy cả lấy cả không lấy,
พร้อมตื่นพร้อมโพล่ง
đồng thời cùng tỉnh thức, cùng xuyên thoát,
พร้อมสรรพสิ่งไปด้วยกัน
đồng thời mọi thứ đi cùng nhau.
จะได้ไล่ล่องรอย ล้างกันไป
Như thế thì đóng dấu vết lửa đi, dập tắt lửa đi.
ดับล้างกันไป ทิฏฐิโดยญาณทัศนะ
Những khác quan điểm,
อะไรก็ ตามทีนะของแต่ละ
sự xung đột,
หมู่แต่ละเหล่า
cãi cọ
การลบลาฆ่า
của
ฟัน
tư tưởng
การเบียดเบียน
của một băng nhóm mỗi một hội,
ห้ามหันการทำร้ายทำลายการ ชิงความได้เปรียบเสียเปรียบ
phá hoại,
การเอารัดเอาเปรียบต่อกันและกันทั้งหมดทั้ง
tổn thương hại,
สิ้น
trục lợi lẫn nhau, tất thảy
สิ่งที่ไม่ให้ไม่เสีย สละสิ่ง
thứ mà không cho đi, không xả ly tổn hại, thứ mà không chia sẻ,
ที่ไม่เผื่อแผ่ มัวแต่กีดกันขัดขวางมัว แต่เอารัด
lá vảy ngăn chặn cản trở, lá vảy lợi nhau qua lại,
เอาเปรียบกันไปกันมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ตรงต่อ เนื้อหามหากรุณา
mọi thứ mọi điều mà không phải tới cốt tủy đại từ bi
ตามองค์พุทธมหา บารมีทั้งหลายทั้งปวงลูก
theo chư Phật của đại Ba La Mật, Ba La
อโหส
mọi thứ.
ิ อโหสิ อโหสิ มามาจากมหากรุณา
Đến từ đại từ bi,
มีสัดส่วนของมหากรุณามาแต่ไม่ให้ไม่เสีย สละไม่แบ่ง
có tỷ lệ phần từ đại từ bi
ปันไม่เผื่อ แผ่
mà lại không xả ly, không chia sẻ,
มัวแต่คิดได้คิด เสีย
cứ cá vảy nghĩ được nghĩ mất,
มัวแต่ชิงความได้ เปรียบเสียเปรียบนะ
lá vảy sợ mất.
เรียกว่าผิดต่อมหา กรุณาอย่างยิ่ง
Đấy gọi là sai với đại từ bi gì,
แล้วก็นำพา สรรพสัตว์ทั้งหลายต้อง
và rồi dẫn dắt các chúng sinh cần phải khó
ลำบากไปตาม นะทุกข์ยากตามลำบาก
theo,
ตามแรงแค้น
khổ khăn,
ตาม
khổ theo, thiếu thốn theo mọi
ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ ทุกเหล่า พร้อมตื่นพร้อม พร่องไปด้วยกัน
đồng thời cùng tỉnh thức, cùng xuyên thoát.
ถอยเลยทุกอย่าง ก็ถอยจากตัว
Lùi luôn
ถอยตัวไม่
mọi thứ, lùi từ cái lùi cái không lùi,
ถอยไปแบบไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอา
đi theo cách không lấy cả lấy cả không lấy,
พร้อมตื่นพร้อมโพ่งพร้อม
đồng thời cùng tỉnh thức, cùng xuyên thoát mọi thứ cùng nhau.
ทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน จะได้ทะลุทะลวงช่วยกัน ดับล้างช่วยกัน
Như thế thì xuyên qua giúp nhau, dập tắt lửa giúp nhau.
ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วย
Không nương tựa cả nương tựa cả không nương tựa,
ไปแบบไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลย ทุกอย่าง
đi theo cách không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau mọi thứ.
ลูก เดี๋ยวมันจะได้ละลายสลาย
Rồi nó sẽ tan rã, giải thể ảo tưởng chấp trước giúp nhau,
อุปทานช่วยกัน ไป สลายกรรมสลายวิบาก ช่วยกันไป
giải thể nghiệp, giải thể nghiệp chướng giúp đỡ nhau.
ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วย
Không nương tựa cả nương tựa cả không nương tựa,
ไปแบบ ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
đi theo cách không lấy cả lấy cả không lấy,
พร้อมกัน เลยทุกอย่าง
đồng thời mọi thứ.
มองไม่เห็นเนี่ย นะเรียกว่าสังสารวัฏภูมิก็
Thứ mà nhìn không thấy
เต็มไปหมดแหละทุกที่ทุกแห่ง
gọi là cõi luân hồi đầy khắp mọi nơi mọi chỗ.
ใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิตได้ล้างไปเรื่อยๆหรอก นะ
Sử dụng thứ mà không phải tâm
ไม่ใช่มีแต่ตัวรู้ตัวเห็น
liên tục, không phải chỉ có mỗi cái biết, cái thấy, cảm xúc, nhớ, nghĩ, cảm xúc, tâm trạng,
รู้สึกนึกคิด จิตอารมณ์ แช่ทรงซึม เฉ ย
chìm đắm, duy trì, thờ ơ.
อะไร อืมไม่ใช่นะ
Không phải đâu nhé.
ใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิต
Sử dụng thứ mà không phải tâm,
ละลายไปเรื่อยๆสลายไปเรื่อยๆสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่
xóa đi liên tục, giải thể đi liên tục. Thứ mà không phải cái gì trong phải, trong không phải.
นะ ถอยอีกถอยจากสภาวะ
Lùi tiếp,
จากลักษณะ
lùi từ trạng thái, từ đặc tính,
ถอยจากความรู้สึก ถอย จาก
lùi từ cảm xúc,
ตัวดูตัวรู้ตัวเห็น
lùi từ cái nhìn, cái thấy, cái biết,
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
lùi từ cái lùi cái không lùi.
ไป แบบไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Đi theo cách không lấy, cả lấy, cả không lấy.
พร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง
Đồng thời mọi thứ.
กันแบบไม่มีขอบเข
Và theo cách không có giới hạn.
ต เหมือนเดิม
Như mọi nơi đã là chùa rồi,
ก็โปรดมหากรุณาไป
là là nhà đi đến ngôi chùa nào,
ตลอดเส้น ทางเลยก็นั่นแหละวัดตลอดเส้นทาง
hãy đại từ bi mọi con đường, mọi nẻo đường,
วัดแห่ง มหากรุณาจำไว้
thế thì là chùa mọi đường, chùa của đại từ bi.
สิ มหากรุณาก็ตอนไหนก็ วัดกันตอน
Đại từ bi vào lúc nào thì là chùa vào lúc đấy.
นั้นแหละอืม สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้ง ไม่เกี่ยวไปด้วยกันนั่นแหละเออ
Thứ mà không liên quan cả không cả liên quan đi cùng.
จะได้ คลายช่วยหลุดช่วย
Thế thì giải giải giúp giải.
สิ่งที่ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วย ทั้งไม่เนื่องด้วยไปด้วยกัน
Thứ mà không nương tựa cả nương tựa cả không nương tựa đi cùng nhau.
นั่นแหละ มันจะได้พ้นจากตัว พ้น ช่วยหลุดจาก
Thế thì giải thoát từ cái giải thoát giúp, thoát từ cái thoát giúp.
ตัวหลุดช่วย คลายช่วยหลุดช่วย ไปด้วยกัน
Hay giải cả giúp giải thoát giúp.
啊，也行，我手写，我手写手写的打印啊，的打印手写是吧？嗯嗯嗯，啊啊啊，
เพราะว่าทุกวันนี้ก็แต่ละวัดแต่ละที่ก็มีแต่สร้าง
也行也行，你你也也给我发一份那个吧，两两，
Những ngày này,
ความงมงายทั้งนั้นแหละ
然后那个我链接和那个两个同事
นะ
mọi
来看，
พาติด พายึดไป
mọi chùa, mọi nơi đều tạo ra những cái sự mù quáng, vẫn đi dính mắc cái thứ này, thứ nọ, thứ kia, cái gì thì cũng
สิ่งนี้สิ่ง นั้น อะไรๆก็ แฝงไว้ด้วยอุปทาน อะไรๆก็แฝง ไว้ด้วยสมุทัย
啊，可以再给我发一份，
จะกราบจะ ไหว้จะบูชา
xen vào sự ảo tưởng kiến thức, cho dù đảnh lễ, cho dù làm công đức, làm phước báu thì
สักการะ จะทำบุญทำ ทานก็แฝง ไว้ด้วยสมุทัย
啊，
แฝงไว้ด้วย
cũng
好的好的，
อุปทาน
xen vào
谢谢啊。
bởi tham ái, xen vào bởi ảo tưởng kiến pháp,
เรียกว่า สร้างแต่ความงมงาย
gọi là tạo ra sự mù quáng,
ครอบงำกัน อยู่แบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ ตรัสรู้ช่วยกัน
thống trị, bao phủ kiểu này kiểu nọ, mà không phải là sự giác ngộ giúp.
ทุกที่ทุกแห่ง ก็เกือบจะเป็นอย่างนั้น
Mọi nơi mọi chốn thì cũng đều là như
เพราะว่านำโดยปุถุชนยังไง มันก็ปุถุชน
Bởi vì à, dẫn dắt bằng người thế tục kiểu gì cũng chỉ là người thế tục.
ถ้าแบบอริยะมันก็ยังมี
Nếu mà theo kiểu thánh thì có cái cốt tủy mà giải tỏa,
เนื้อหาที่ คลาย ทิ้งคลายบ้าง อะไรบ้าง
bỏ giải tỏa đôi lúc đôi khi.
แบบปุถุชน นำมันก็แบบ
Nhưng mà theo kiểu người thế tục
ปุถุชน เพราะปุถุชน
dẫn dắt ấy thì cũng là theo kiểu người thế tục.
มันก็หนา แน่นไปด้วยความยึดติดปุถุ
Bởi vì người thế tục thì cũng dày bởi sự dính mắc.
แปลว่าหนา
Người thế tục
หนาแน่นไปด้วยความยึดติด
gọi là dày
จะกราบจะไหว้อะไรมันก็
dày đặc bởi sự dính mắc, cho dù đảnh lễ hay là lễ bái cái gì thì cũng bị xen vào ảo tưởng dính mắc,
แฝงไว้ด้วยอุปทาน ความยึดติด แฝงไว้ด้วยสมุทัย มันไม่ได้กราบแล้วแล้วไปไหว้
xen vào bằng nhân khổ, nó không phải là đảnh lễ xong rồi qua đi,
แล้วแล้วไปเคารพ แล้วแล้วไปน้อม แล้วแล้วไปมันก็
tôn kính xong rồi qua đi, khiêm hạ xong rồi qua đi,
ฝังรากอุปทานอย่างรากลงลึก
nhưng mà nó bị ảo tưởng dính mắc
ซ้ำซ้อนเข้าไป
cắm sâu vào, chồng vào.
ด้วย บารมีก็เอา บารมีวาสนา
Ba la mật thì cũng lấy ba la mật,
เอาวาสนามัน ก็มีแต่
phước báo thì cũng lấy phước báo, thì chỉ có mỗi
นำพากันงมงายไปเรื่อย
dẫn dắt theo mù quáng suốt mãi,
ไม่ตรัสรู้ช่วยกันดีๆ
không giác ngộ giúp nhau thực sự.
ตรัสรู้ช่วยกัน ดีๆทุกวัดก็เรียบ
Nếu mà giác ngộ giúp nhau tốt ấy thì mọi chùa thì cũng đơn giản, đơn giản theo cách không phải là cái gì trong đơn giản, dễ dàng mà không phải cái gì trong đơn giản.
ง่ายหมดเรียบแบบ ไม่ใช่อะไรใน เรียบง่ายกับแบบไม่ใช่อะไรในง่าย เรียบ ง่ายกันแบบไม่ใช่ อะไรในเรียบง่ายมันก็เรียบง่ายไป หมดอะ
Đơn giản theo cách không phải cái gì trong đơn giản thì đơn giản hết, chứ không phải là
ไม่ได้พะรุงพะรัง ลกหู ลกตาเกินจำเป็นลกหูลกตาซะจนไม่จำเป็นเกินความจำเป็น
chứ không phải là nó hơn cả cái sự cần thiết.
ไม่ใช่การท่องเที่ยว
Nó không phải là
วัดที่ ตรัสรู้ช่วยสรรพ
sự đi du lịch.
สัตว์ ไม่ใช่วัด
Chùa của sự giác ngộ giúp chúng sinh, không phải là chùa theo kiểu để du lịch,
การท่อง เที่ยว ไม่ใช่วัดเพื่อทัศนาจร ไม่ใช่วัด
không phải chùa theo kiểu nhằm để ngắm nghía.
เพื่อ การศึกษา เป็นวัดที่ต้องต้อง เข้าไปแล้วเนี่ยก็ ต้องเรียบร้อย
Chùa cần phải khi đã vào rồi thì cần phải là vắng cùng nhau, đơn giản cùng nhau,
เรียบไร้ไปด้วยกัน สงบสงบ ระงับดับ
bình an, an tịnh,
ดับล้างซึ่งกันและกัน ไปทุกอย่าง
dập tắt lẫn cho nhau.
ไม่เกี่ยวกับยืนเดินนั่งนอนคุยเหยียดเคลื่อนไหวก็ไม่เกี่ยวเออ ไม่เกี่ยวกับทั้งตัวนั่งสมาธิ ไม่เกี่ยวว่ายืนเดินนั่งนอนคุยเหยียดเคลื่อนไหวรู้ไม่รู้นี่ไม่เกี่ยวเลยเออเข้าใจไม่เข้าใจนี่ไม่เกี่ยวเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวนี่มันจบเลยในตัวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวว่าคุณจะไปยืนเดินนั่งนอนคุยเหยียดเคลื่อนไหวไม่เกี่ยวตัวนั่งสมาธิยังไม่เกี่ยวเลยนั่งไม่นั่งก็ไม่เกี่ยว สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว คุณก็หลุดจากตัวหลุดเลยพ้นจากตัวพ้นณเวลานั้น ไปหาอุปโลกขึ้นมาอยู่มายึดมาหาอุปโลกขึ้นมาปฏิบัติยึดตัวปฏิบัติ บำเพ็ญยึดตัวบำเพ็ญมันก็เลยหลงมาเรื่อยหลงไปเรื่อย ต่อให้เป็น อรหันต์แล้วก็ยังต้องมาสร้างใช้กรรมใช้วิบาก
他就算是已经到了罗汉的那个状态的话，也会去造业。
อันนี้ใครก็ไม่รู้ด้วย
这个没有谁
เออใครก็ไม่รู้ด้วยเป็นไปได้นะเป็นไปได้
知道，没有谁知道这样这么，这是不可能的。
ทีนี้เวลาสร้างขึ้นมาก็ คือให้พวกที่ ทำลายไว้ไม่เหมือนกันก็มีส่วน ร่วมมาสร้างช่วยกันสร้าง
你建起来的话，你就回向啊，给那些
อืม
一起造过业的这些
อะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันก็เยอะแยะหมด
共同造过业是很多嘛。
พวกที่เคยมีส่วนในการทำลาย
那些
สัญลักษณ์รูปเหมือนองค์พุทธมหาบริษัทมาก่อน
曾经毁坏过佛像的这些，
อย่างเงี้ยถึงเวลาก็มาร่วมกันสร้างร่วมกันทำ
到一定的时间，他们也会聚集起来，一起来去做这个事情，建佛像，
ก็กรรมตระกูลเดียวกัน
因为是同一个业力体系的嘛，
ก็มาช่วยกันสร้าง
就来帮着一起建。
ส่วนเนื้อหาตรัสรู้มันไม่ใช่ตรงรูปตรงนามอยู่แล้ว
那么的话，祖师的内容的话，它根本就不是具象和抽象，
ไม่ใช่ตรงกายตรงจิตไม่ใช่ตรงสัญลักษณ์หรือรูปเหมือนอะไร
就不是那些身心识啊，那些所显现出来的物的相。
แต่สัญลักษณ์รูปเหมือนทั้งหลายเมื่อสร้างขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็มีผลเชื่อมโยงกับองค์คุณ
这个相，它一被造起来过后的话，是可以链接到诸佛的，是有一个影响的。
ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเผลอเข้าไปประมาทประมาทล่วงเกินหรือทำลายก็มีผล
如果你去冲撞它的话呢，你还是会继续造业的，
มีผลเป็นกรรมกับองค์คุณทันที
它是还是会对这些世尊会有造业的一种方式和行为。
อะไรเงี้ย ถึงเวลาก็ต้องมาส่งเสริมมาสรรเสริญอยู่นั่นแหละ
那到一定的时间，你就是要来去支持啊，来去
ใช้กรรม
做啊，这些来去做它，
เหมือนกันมากราบกันมาไหว้กันมาสวดกันอยู่นั่นอย่างนี้ใช้กรรมเท่านั้น
去拜啊、跪啊、赞颂啊，
ใช้กรรมในรูปแบบของเคยตำหนิติเตียนมาก่อนใช้กรรมในรูปแบบของการนินทามาก่อนตำหนิติเตียนมาก่อน
都是一种造业、受业作用，去责备别人啊，评价啊，
ก็มาสวดอยู่นั่นแหละสวดใช้กรรม
然后就是在那里
ก็รวบๆคำคำกับบารมีกับคุณรัตนตรัยไปอย่างนั้น
诵就对三宝上的一些造的业嘛，相应的你会有所相应
เป็นรูปแบบของ การกรรมและการใช้กรรม
业和造业和受业嘛。
แต่เนื้อหามันไม่มีแม้กระทั่งไม่มีแล้วจะอะไร
但是内容的话，它是连没有也没有，那你要怎样呢？
เออ ไม่เป็นแม้กระทั่งไม่เป็น
连不为不为，那你还要怎么样？
แล้วมันจะอะไร จะไปรูปธรรมจะเป็นนามธรรมอะไร
你要去怎么个具象抽象的干嘛呢？你去怎么样？你要干嘛呢？
จะไปอะไร แก่นแท้ของคุณรัตนตรัย
这是三宝的内容核心，
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มี
连没有也没有，
สิ่งที่ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
那些有和没有都没有。
สะทงศรัทธาอะไรก็อนุโลมไปอย่างนั้นแหละ
虔诚啊，
ยังเป็นอารมณ์ปรุงแต่ง
都是这种光泛的情绪，
ตัณหาปรุงแต่งความรู้สึกตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิตัณหาปรุงแต่งอารมณ์
光泛的感觉，光泛的那种情绪，
ศรัทธาไม่ศรัทธา
嗯，虔诚不虔诚的这些，
เปลือกมีแต่เปลือกกับพี่
都是皮，都是皮面上的东西。
今天早上去那个寺庙，我们好几个人感觉头都晕了。
วันนี้ไปที่วัดก็รู้สึกปวดหัว
ก็ทำกรรมตอกย้ำเท่านั้นไง
他们都在加重加深的因业嘛，
เรื่องของการตอกย้ำการสร้างการทำการเป็นการอยู่
作呀，行为呀，
บางทีก็
生活呀，
สร้างขึ้นมาเพื่อล่อไอ้คนไปกราบไปไหว้มันก็
有时候建起来是为了去引诱别人来去跪拜啊、供养啊，
อยู่นั่นน่ะ สิ่งนั้นสิ่งนี้
这啊那啊什么的。
คนไปก็ไปตอกย้ำตัวดูตัวรู้ตัวเห็นตอกย้ำ
人去了也是去加加深这个知啊、见啊、
ความเห็นความหมายอย่างนี้
知见啊、含义啊。
หลวงพ่อขึ้นไปข้างบน หลังใหญ่ที่ประดิษฐานองค์พุทธะ
然后到上面去的时候，
ท่านก็ดำรัสขึ้นมากับหลวงพ่อไม่รูปไม่นาม
就是那个佛吧，也是讲话，
ก็หมายความว่าไอ้สิ่งที่มันสร้างมาเนี่ยมันไม่ใช่
就是像这佛像，就跟佛讲说，
เนื้อหาคือไม่ไม่รูปไม่นาม
就是所见到起来这些都不是内容呢，就是不具相不住相，就是不住于身，不住于识的这种，不在于相。
ก็ไม่ใช่ตรงกายตรงจิตไม่ใช่ตรงรูปตรงนาม มันทำไมสร้างไปเยอะแยะก็ส่วนหนึ่งก็สร้างใช้กรรมก็บอกแล้ว
干嘛建这么多起来？一部分也是一种
นี่แหละ
收业嘛，
แล้วส่วนหนึ่งก็อาศัยการสร้างเพื่อ
还有一部分就借助吧，
เรียกศรัทธาเรียกคนเข้าวัด
为了就是让他人虔诚啊，
หาลาภสักการะหาอะไรไป
进寺庙啊，寻求供养品啊这些，这是一部分。
อืมนั่นก็ส่วนหนึ่ง เป็นการท่องเที่ยวเป็นการหารายได้
就是有一种旅游啊、观光啊、收入啊，
ส่วน ก็แอบแฝง
它就是掺杂这些在其中。
ความตัณหาแอบแฝง
欲望植入于其中，
เพื่อ ก็พากันคิดว่าเพื่อให้วัดอยู่ได้มีรายได้
就是带着思想，就是
วัดจะได้อยู่ได้มีค่าใช้จ่ายนี่นั่นนู่น
让寺庙才能够运作嘛，才能够存活嘛。
เหมือนขี่หลังหลังเสือแล้วมันลงอย่างเสือไม่ได้
像是骑上了狮子就很难下来了，
ไปหลงสร้างอะไรขึ้นมาเป็นภาระมากมายค่าใช้จ่ายก็เยอะ
因为去造起来变成很多负担的
ก็เลยต้องหารายได้โดยวิธีการ
那种花费也多，所以呢才会要找这样的路径，
นานาประการ ไม่หาก็ไม่ได้
你不找也不行，
อ่าเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายมาแล้วทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
因为每个月它都有
ค่าน้ำค่าไฟค่าดูแลรักษา
花销嘛，水电啊、照顾啊这些还有照顾的人啊，
คนใช้คนดูแลรักษานี่นั่นนู่นมันมีมันมีค่าใช้จ่ายหมด
它都是要花费的嘛，有花销的嘛。
นั้นเขาไม่หาด้วยวิธีนี้ก็ไม่ได้เหมือนกับมันขี่หลังเสือแล้วมันลงจากหลังเสือไม่ได้อะเอางี้ว่า
他如果不用这样子的方式的话，活着或者就没办法生活嘛，就像上了狮子背难下来嘛。
เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากจุดเริ่มต้นที่มันไม่พอดี
它就是源自于不刚好的开始，
เข้าใจใช่ไหมเออ จุดเริ่มต้นมันเวอร์วังเกินไปมันเวอร์เกิน
就开始起来就太夸张了，
มันเวอร์วังเวอร์เกินไป มันไม่พอดี
就不刚好，没有刚，
มันก็เลยนำมาถึงภาระเป็นทอด
所以就是负担一层一层的这样给叠加，
ขยันสร้างนั่นขยันสร้างนี่สิสร้างนั่นสร้างนี่
建这个建那个的这种情况都在建，
ก็ต้อง เพิ่มคนดูแลรักษามากขึ้น
所以的话就得去更多的找人来去照顾啊，那花销也会更多，
ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มมากขึ้น ค่าน้ำค่าไฟ
水电也会增加更多，
ก็เพิ่มมากขึ้น เออ นั่นแหละมันก็เพิ่ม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 
就不断的在增加这个花销。
อันนั้นเราเรียกว่าสิ่งที่มันเกินความจำเป็น
那就是我们称之为就是超出所必要的，
เกินอาศัย อืม แต่มันกลายเป็นกับดัก
但是它变成一种就是
ชนิดหนึ่ง เครื่องล่อ กับ
就诱惑人的吧，
เครื่องล่อหรือกับดัก
就是一种陷阱一样的。
อืม อย่างนี้เป็นต้น สมัยก่อนหลวงพ่อเองก็ดำริเหมือนกัน
以前龙婆他也有起那
แต่สร้างรูปองค์นั้นองค์นี้ขึ้นมาในพื้นที่
建这个像那个像，在这个地方，
แต่ท่านรู้ไง
但是龙婆就知道，
ถ้าสร้างขึ้นมาแล้วมันก็จะไปติดไปยึด
一建起来的话，就会人就去抓去取尊或不见，
ไปนั่นไปนี่ท่านก็ไม่ทำองค์นั้นองค์นี้องค์นี้องค์นั้น
这一尊那一尊什么的
ท่านไม่ทำเลย
就不做了。
คนก็จะไปแห่กราบไหว้ก็ไปติดไงติดองค์นั้นติดองค์นี้องค์นั้นองค์นี้
因为人就去跪呀拜呀，去抓取这个那个，
จะองค์ไหนก็มาจากความไม่ยึดติดเหมือนกัน
无论是哪尊都是圆寂不执着吧，一样的。
ไม่ใช่องค์ไปติดองค์
不是说是那一尊你就抓取那一尊，
ไม่ใช่รูปไปติดรูป
不是相就抓取抓取相，具象抓取具象，抽象抓取抽象，不是那样的。
นามไปติดนามมันไม่ใช่ ท่านก็ไม่ทำ ปล่อยมันเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็
就这样吧，就是让它就很自然的，
ฟังสัจธรรมตรัสรู้อย่างเดียว
就听真理，然后跟着放出去缘起，
เรียกว่าอยู่แบบไม่ต้องเป็น
那叫
ภาระไม่ต้องเพิ่มภาระ
活着那种住着待着那种不用增加负担性的东西。
เวลาคนเข้าไปวัดก็จะได้เข้าไปแบบ
那人进到寺庙里面，
ตรงต่อเนื้อหาสัจธรรม
才能直接跟
เพราะมันไม่มีเครื่องล่อ
知的实相、解脱的实相一致相应，因为它没有什么诱惑性的东西，
อืม คุณต้องไปแบบตรงต่อเนื้อหากันอย่างเดียว
就是去了，就是只能就是跟解脱的内容、道品智的内容一致，没什么让你抓，没什么让你执的，没什么让你去
คือไม่มีอะไรยึด ไม่มีอะไรให้เกาะไม่มีอะไรให้จับไม่มีอะไรให้ติด อืม
怎么样。
อย่างเนี้ย คุณต้องได้ฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับรูปไม่เกี่ยวกับนามกันอย่างเดียว
听那些它是跟色相、受相无关的，你只能听这些，
ฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับกายกับจิตฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับธรรมทั้งหลายทั้งปวง
你只能听那些跟身心识无关的，只能听那些跟诸法无关的，
ฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
你只能听那些关和无关都无关的，
ต้องฟังเนื้อหาตรัสรู้อย่างนี้
你就只能是听解脱道品智的实相，
โดยที่ไม่ต้องอาศัยเครื่องล่อ
就不需要有这种诱惑性的这种相的东西，
ไม่ต้องมีเครื่องล่อ ศรัทธาไม่ศรัทธาก็ไม่เกี่ยว
虔不虔诚都无关。
เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยมันนอกเหนือศรัทธาไม่ศรัทธา
简单这个内容，它是超越
ศรัทธายังเป็นอารมณ์เกิดดับยังเป็นอารมณ์ปรุงแต่ง
虔诚不虔诚，虔诚它都是去生去灭的东西，
ฉะนั้นไม่ใช่วิธีการที่จะล่อให้คนศรัทธา
还是更换的、虚构的。
เจอกันตรงๆก็กล่าวกันตรงๆ
所以，就是你遇见了就
มันไม่ใช่วิธีการที่จะล่อหลอกให้คนเรามา
恭敬就好了，不是说是
มาติดกับในตัวศรัทธาไม่ศรัทธา
来去有一种诱惑性的让你去虔诚不虔诚这些。
เนื้อหาตรัสรู้มันไม่เกี่ยวกับศรัทธาไม่ศรัทธา
断除这个内容，它是跟虔不虔诚是无关，
อะไรก็มันไม่เกี่ยวไงทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
就是因为它关和无关都无关。
ถ้าคุณศรัทธาคุณก็ติด
你虔诚，你就会执着；
คุณไม่ศรัทธาคุณก็ติดติดตัวปฏิเสธ
你不虔诚，你也执着，执着那些抗拒的，
คุณศรัทธาคุณก็ติดติดตัวเลือกเอาติดตัวยึดเอา
你执着，你就是找取那些选择的，你选择要的，
อืม ไม่ใช่
这个都不是吧？
ดังนั้นเนื้อหาตรัสรู้เนี่ยไม่ต้องมีเครื่องล่อ
所以简单知的那些内容，解脱的内容的话，你就不用有什么那些相来做诱惑性，
ตรัสรู้ช่วยกันได้ทุกที่ คุณจะศรัทธาไม่ศรัทธาไม่เกี่ยว
你就是能够断除这个断知，
พอเจอกันปั๊บได้คุยได้สรุปให้กันฟังก็โอเคตามนั้น
嗯，不管你虔不虔诚，一遇见你就讲直接性的，
ไม่มีเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องศรัทธา
没有条件，就是你需要你的虔诚。
เพราะเนื้อหาตรัสรู้มันจะไม่
因为简单知的内容，
คือมันจะไม่อิงกับอะไรเลยอ่ะ
它就
ไม่อิงกับศรัทธาหรือไม่ศรัทธา
就是不被任何所牵制吧，它也不依据任何吧，也不依止任何什么虔诚不虔诚，
ดังนั้นไม่มีอนุโลมปฏิโลม ว่าต้องศรัทธาซะก่อน
所以没说是他必须得先虔诚啊什么之类的，
ไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่นะ
那些内容是本身也不是的，
เออมันไม่มีเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องศรัทธาหรือไม่ศรัทธา
这些都是无条件的，凭什么虔不虔诚那些
เชื่อหรือไม่เชื่อ
无所谓的，什么信不信的这些根本就不关这些，
มันไม่ได้ไม่เสียกับอะไร
不是无得无失于任何。
เอาเช็คบิลได้เลยลูกนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อืมโอเคไป